สวัสดีครับ ผมTarHunterนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Path of Exile 2 นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาพาเพื่อนๆนะครับ ไปใช้ระบบเทรดทั้งการซื้อและการขายนะครับ ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% TarHunter ขอแนะนำร้าน ACK Game Top Up Center ครับ ร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเองมากกว่า 30% เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Night Crow Genshin Impact ROV PUBG ROX และเกมใหม่ๆ หรือว่าเกมอื่นๆ ที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นมีเกือบทุกเกมเลยนะครับ สามารถทักไปที่ทางเพจ ACK Game Top Up Center ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องTarHunter กันด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับไป ขั้นแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปเข้าเว็บ Path of Exile 2 นะครับ เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะ ไปที่ระบบเทรดครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเกมภาษาไทยนะครับ ให้ปรับเป็นภาษาไทยด้วย พอปรับนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับฟิลเตอร์ไปพร้อมกัน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมกำลังตามหามืออยู่นะครับ ผมก็เขียนไปครับว่าถุงมือนะครับ แล้วก็เลือกไอเทมนะครับ เป็นขั้น rare ก่อน ขั้น rare เนี่ยคือสีทองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือไปเพิ่ม mod ตัวกรองครับ เพื่อที่เราจะฟิลเตอร์ของออกมาได้ตรงตามความต้องการเรามากยิ่งขึ้น อย่างถุงมือนะครับ ก็อาจจะใช้เป็นความเร็วนะครับ ความเร็วโจมตี เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็ใส่ไป แล้วก็เพิ่มเลือดด้วยแล้วกันครับ ไม่เอาเลือดดีกว่า เอาเป็นต้านทานดีกว่าครับ หาง่ายกว่า ต้านทานน้ำแข็งกับสายฟ้าไป ก็ใส่ไปครับ ต้านทานน้ำแข็ง ต้านทานสายฟ้า เอา option จัดเต็มตามงบเลยครับ พอเราฟิลเตอร์มานะครับ เราก็จะเจอสิ่งที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นน่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมานั่งเลือกอย่างเงี้ย ก็คงจะปวดหัวตาลายใช่ไหม ทีนี้เราสามารถเพิ่มความละเอียดของฟิลเตอร์ได้อีกนะครับ โดยการใส่เปอร์เซ็นต์เข้าไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดผมเลเวลประมาณ 50-60 ใช่ไหมครับ เวลาเพื่อนๆซื้ออุปกรณ์ที่เป็นชุดเกราะนะครับ ควรจะใส่เลเวลเข้าไปด้วย สมมุติเพื่อนๆเลเวล 50 นะครับ ให้ใส่เลเวลสัก 50-60 แล้วกันเนาะ ไม่ใช่สิ 40-50 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดค้นหาครับ เพื่อนๆก็จะเจอนะครับ ของสวมใส่ที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เพื่อนๆใส่ได้นะครับ เต็มไปหมดเลย แล้วเรายังสามารถฟิลเตอร์เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ว่า ฉันไม่อยากได้ต่ำกว่า 10% ครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่ไป 15% ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีนะครับ แสดงว่าหายากไปหน่อย อาจจะเอาออกสักอันนึง ก็ยังไม่มีครับ ถ้างั้นเอาความเร็วโจมตีอย่างเดียว อ๋อ ความเร็วโจมตีมันชุดเลเวลเท่านี้มันอาจจะยังไม่ถึง 15% ครับ ก็ใส่ไปสัก 12 12 ก็ยังไม่ได้เหรอ 11 ก็ยังไม่ได้เหรอ 10 ล่ะ 10 เริ่มมีครับ โอเค ก็ได้มานะครับ ถุงมือโจมตี 10% นะครับ แล้วก็ต้านทานต่างๆนะครับ ตามสเปคเราเลยนะ จริงๆ อันนี้ดีนะครับ ก็ไหนๆก็แนะนำการซื้อแล้วนะครับ ของเริ่มต้นที่ควรเอาใส่เก็บเลเวลนะครับ ควรจะมีออฟเลือด ความเร็วโจมตีนะครับ แล้วก็ต้านทานสถานะต่างๆ เป็นพื้นฐานไว้ เอาไว้เล่นง่ายๆนะครับ สบายๆ ส่วนวิธีการซื้อนะครับ เราจะกดตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะกดเราต้องดูก่อนนะครับว่าเขาออนไลน์หรือเปล่า ถ้าเกิดตรงนี้มันขึ้นว่า AFK นะครับ หรือว่าออฟไลน์เนี่ย แปลว่าเขาไม่อยู่ ไม่สามารถซื้อได้นะครับ ส่วนค่าเงินนะครับ หรือสกุลเงินที่เรานำไปจ่ายเขานะครับ จะเป็นเหรียญที่ชื่อว่า Exalted Orb นะครับ หรือที่เรียกกันว่า EX ซึ่งเหรียญพวกนี้เราจะ drop ได้ตาม dungeon ต่างๆ หรือว่าตามสถานที่ต่างๆอยู่แล้วนะครับ ง่ายๆเลย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนมีแน่นอนครับ เราก็จะนำเหรียญไอ้นี่นะครับ ไปแลกกับของเขา มันจะคุ้มกับการที่เรานำไอ้เหรียญเนี่ยมาออฟเองนะครับ เพราะว่าเราออฟเองอ่ะไม่รู้ว่าจะเสียกี่เม็ดกว่าจะได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาเนี้ยมาซื้อเขานะครับ จ่ายแค่เม็ดเดียวได้ของใช้งานไปเก็บเลเวลกันสบายเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตการซื้อให้ดูนะครับ ก็ ขั้นแรกนะครับ ถ้าเกิดเขาออนไลน์แบบนี้ ถ้าต้องการจะซื้อนะครับ กดกระซิบส่วนตัวปุ๊บ พอกดนะครับ ถ้ามันขึ้นว่า send นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าข้อความนะครับ ถูกส่งไปในเกมแล้ว หลังจากนั้นนะครับ สมมุติถ้าเกิดเจ้าของไอเทมชิ้นนั้นเขาอยู่อ่ะ แล้วเราส่งข้อความไปแล้วอ่ะครับ เขาจะชวนปาร์ตี้เรามา ถ้าเขาไม่ชวนมาเนี่ย แปลว่าไม่อยู่นะครับ เราก็รอสักแป๊บหนึ่ง โอเค ไม่ชวนมานะครับ ถ้าเกิดเขาไม่ชวนมา เราก็ไปเลือกชิ้นถัดไปก็ได้ครับ เดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ชิ้นนี้นะครับ ไม่อยู่ ไม่เป็นไร เรามาดูชิ้นนี้ก็ได้ กดกระซิบส่วนตัวไปครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่ง ชวนปาร์ตี้มาแล้วนะครับ เวลาเขาชวนปาร์ตี้มาเนี่ย ให้เรากดตกลงนะครับ แล้วก็ว้าไปหาเขา แล้วก็ trade กันเลยนะครับ อันนี้ผมจะปฏิเสธไปนะ เพราะว่าเป็นการทำคอนเทนต์ทดลองให้ดูเฉยๆนะครับ ผมไม่รู้จะซื้ออะไรจริงๆ ตอนแรกว่าจะมาซื้อให้ดู แต่ทีเนี้ยของผมมันครบแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะซื้ออะไร เขาแล้วชวนเรามารัวๆเลยเว้ย จนกว่าแบบเราจะตอบเขาไปหรือว่าอาจจะครั้งสองครั้งอะไรเงี้ย ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ที่ ไม่ได้กด ยอมรับนะครับ ขออภัยมากๆเลย สมมติถ้าเรากดตกลงนะครับ ให้ว้าไปหาเขา แล้วก็เทรดกับเขาให้เรียบร้อยนะครับ ตามราคา ที่เราตกลงกับเขาไว้ในเว็บนะครับ รวมถึงอย่าลืมเช็คสินค้าของเราด้วยนะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการซื้อนะครับ ส่วนวิธีการขายนะครับ ขั้นแรกนะครับ เพื่อนๆจะต้องมีคลังพรีเมียมก่อน คลังพรีเมียมนะครับ ซื้อได้จากร้านค้าในเกม ให้ไปตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถอัปเดตคลังปกติของเพื่อนให้เป็นคลังพรีเมียมก็ได้นะครับ หรือว่าจะซื้อใหม่เลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่งบของเพื่อนๆเลย แต่อย่างของผมอ่ะ ผมมีคลังเยอะอยู่แล้ว ผมก็อัปเกรดนะครับ จ่ายนิดเดียว แต่สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ ยังไม่มีคลังเลย มีคลังน้อยนะครับ ก็อาจจะซื้อคลังพรีเมียมหรืออะไรก็ว่าไปเนาะ พอซื้อมาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะมีคลังพรีเมียมแล้ว ให้ไปที่คลังนะครับ แล้วก็ไปที่ช่องคลังพรีเมียมของเพื่อน พอมาถึงนะครับ ก่อนที่เราจะขายนะครับ ให้เรากดคลิกขวาก่อน แล้วก็ตั้งค่าเป็นสาธารณะนะครับ เสร็จแล้วกดตกลง หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆเอาของที่ต้องการจะขายนะครับ ไปวางไว้ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะ สมมุตินะครับ ผมจะขายโล่อันนี้ ผมก็ไปที่ขายของนะครับ คลังพรีเมียมของผม ผมก็วางลงไปครับ หลังจากนั้นนะครับ กดผิด กดชิปคลิกขวานะครับ จะมีขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนจากคำว่าหมายเหตุนะครับ เป็นราคาตายตัว แล้วก็ให้เลือกหน่วยนะครับ เป็น EX นะครับ แล้วก็ใส่ราคาที่ต้องการไป อย่างอันนี้อยากขายเท่าไหร่ ขาย 10 EX ผมขาย 2 EX แล้วกันนะครับ ผมก็ตกลงนะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดมีราคาตายตัวขึ้นแล้วของที่เพื่อนๆตั้งขายนะครับ จะไปโผล่ในเว็บไซต์เหมือนที่เพื่อนๆไปฟิลเตอร์เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการซื้อขายนะครับ เว็บเทรดของเกม Path of Exile 2 ก็ระบบนี้นะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆมากๆเลยนะ คืออยากจะบอกนะครับ เตือนเพื่อนๆผู้เล่นใหม่ที่มาเล่นแบบพร้อมๆกันไปกับผมเนี่ยว่า เราไม่ควรจะเอาหิน EX นะครับ ไป mod ของเองนะ เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าเราจะต้องเสียเท่าไหร่นะครับ กี่เม็ดเราถึงจะได้ mod ที่เราต้องการ แต่ถ้าเกิดเราเอาเหรียญ EX เนี่ยมาซื้อของที่มันพอตรงสายนะครับ เก็บเลเวลไปก่อน อันนี้คือผมพูดถึงคอนเทนต์ช่วง leveling นะครับ คือประมาณแบบ 40 ถึง 70 อะไรเงี้ย ยังไม่ได้ถึงคอน end game นะ คือให้เราเอา EX ตรงเนี้ยมาซื้อใช้ไปก่อนครับ ใช้ไปชิวๆ เราจ่ายแค่ชิ้นละ1เหรียญน่ะ เพื่อนๆ คิดดูครับว่าในตัวเรามันมีแค่กี่ชิ้นเอง คุณฟาร์มแค่วันหนึ่งคุณก็ได้เป็นแบบ 5-10 EX แล้วครับ คุณก็ได้ของใส่ทั้งเซตแล้ว พอคุณได้ของใส่ทั้งเซตนะครับ ทีเนี้ยแหละ เล่นง่ายสบายครับ ไม่ปวดหัว ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ชื่นชอบคลิปที่มีประโยชน์มีสาระแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในไลฟ์มาราธอนนะครับ POE ยาวๆ ยันเวล100นะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอฝากสปอนเซอร์นะครับ ร้าน ACK Game Top Up Center นะครับ แล้วก็ UgPhone นะครับ Cloud Phone สำหรับเปิดบอทนะครับ ทั้ง2ร้านนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ